ผมก็ต้องเก็บวันนี้นี้เพราะไม่ต้องอยู่ในนี้อีกนานมันเป็นคดีในของกลาง,งใช่ไหมครับครับและอันนี้ผมมีที่เก็บชัดเจนนะเพราะผมมีป้ายเป็นที่เก็บรถของกลาง,อ,ง,อ,งอืครับไม่ใช่ว่าผมจะเอารถใครมาเก็บเก็บเก็บ <ๆ S 2> ครับคือหนึ่งเ,เ,เพื่ปปอปากนี่รถคุณตาครับเออดอเอาดอที่จอดเอาดอนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่นี่ผมอยู่นี่ทำงานเลยพี่ตามสบายเลยตามสบายเลยผมอยู่แค่นี้แหละรถคุณตาครับ โอ้โหดูรถคุณตาครับออาดอร์นะเอาดอร์พ um ี่ก out> ันพี่เขาอธิบายเลยตำรวจเออพี่เขาอธิบายเขาเข้าใจแหละเข้าใจเข้าใจใช่พึ่งมาทีหลังนะมันก็มองในแง่ดีถือว่า เอาดอรับลมเดี๋ยวรถมันร้อนเออ <c oughs> ครับบีเอ็มมีหลังคาก็ <c oughs> ここเดี๋ยวเก็ <c oughs> บมิดชิดไง <c oughs> คนก็ได้เข้าอะไรไม่ได้ <c oughs> <c oughs>